สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่าน กระผมนายภูมิพัฒน์เอ็มโอดนะครับเป็นนักศึกษาพยาบาลศาสตร์บัณฑิตชั้นปีที่สามนะครับจากวิทยาลัยพยาบาลศรีมหาสารคามครับวันนี้กระผมก็ได้นำวิธีการปฏิบัติตัวขณะตั้งครรภ์นะครับสำหรับคุณแม่หรือหญิงตั้งครรภ์นะครับซึ่งวิดีโอนี้จัดทำขึ้นในรายวิชาการพยาบาลมารดาทารกและการผดุงครรภ์หนึ่งนะครับซึ่งกระผมหวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับแก่ผู้ที่กำลังรับชมอยู่นะครับซึ่งหากผิดพลาดประการใดนะครับกระผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ หากท่านผู้ชมพร้อมแล้วนะครับขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยนะครับ
คำแนะนำสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ไตรมาสที่หนึ่งอายุครรภ์ หนึ่งถึงสาม เดือน การเปลี่ยนแปลง หนึ่ง ประจำเดือนมาไม่ตามกำหนด สอง มีอาการแพ้ท้องเกิดขึ้นจากระดับฮอร์โมนที่สูงขึ้นอย่างรวดเร็วในระยะแรกของการตั้งครรภ์ทำให้มีอาการคลื่นไส้อาเจียน สาม เต้านมขยายใหญ่ขึ้นคัดเจ็บเต้านม สี่ เหนื่อยเพลียอยากนอนพักมากๆ ห้า น้ำหนักตัวคงที่หรือเพิ่มขึ้น หนึ่งถึงสาม กิโลกรัมในรายที่ไม่แพ้ท้อง คำแนะนำ หนึ่ง เรื่องอาหาร ทานอาหารตามปกติเหมือนก่อนตั้งครรภ์เท่าที่จะทานได้ ในรายที่มีอาการคลื่นไส้อาเจียน ควรทานเป็นอาหารอ่อนย่อยง่าย หรือเครื่องดื่มชนิดต่างๆ เช่นน้ำหวาน และควรทานน้อยๆ วันละ สี่ถึงหก มื้อแต่พออิ่ม ไม่ควรบังคับว่าตนเองจะต้องทานในปริมาณเท่านั้นเท่านี้ ซึ่งจะเป็นการเพิ่มความเครียดให้กับตนเอง หลักการสำคัญคือทำให้ร่างกายได้รับสารอาหารอย่างเพียงพอ สอง การฝากครรภ์ การฝากครรภ์นั้นมีความสำคัญเพื่อให้คุณแม่และบุตรในครรภ์ได้รับการดูแลตลอดทั้ง เก้า เดือน แพทย์จะให้คำแนะนำเรื่องการปฏิบัติตัวต่างๆขณะตั้งครรภ์และช่วยวินิจฉัยโรคบางอย่างระหว่างตั้งครรภ์และป้องกันและลดภาวะแทรกซ้อนของโรค โดยในระยะแรกแพทย์จะนัดตรวจทุก สี่ สัปดาห์ จนถึงไตรมาสที่สองจึงจะนัดถี่ขึ้นเป็น สอง และ หนึ่ง สัปดาห์ตามลำดับ
สาม การฉีดวัคซีน การฉีดวัคซีนบาดทะยักในหญิงตั้งครรภ์ในกรณีที่ยังไม่เคยได้รับวัคซีนให้ฉีดสามเข็มโดยให้เข็มแรกทันทีที่มาฝากครรภ์เข็มที่สองห่างจากเข็มแรกอย่างน้อยหนึ่งเดือนและเข็มที่สามห่างจากเข็มที่สองอย่างน้อยหกเดือนจากนั้นฉีดกระตุ้นหนึ่งเข็มทุกสิบปี
สี่ เพศสัมพันธ์ เพศสัมพันธ์ขณะตั้งครรภ์ไม่มีข้อห้ามในการมีเพศสัมพันธ์แต่อย่างใด ยกเว้นในรายที่มีความเสี่ยงสูง เช่น เคยมีประวัติการแท้งบุตรมาแล้วหลายครั้ง หรือมีเลือดออกขณะตั้งครรภ์ ควรงดมีเพศสัมพันธ์ในไตรมาสแรก ในรายที่มีประวัติเคยคลอดบุตรก่อนกำหนด ควรงดเมื่อตั้งครรภ์ในไตรมาสสุดท้าย อาการที่ควรมาพบแพทย์ หนึ่ง แพ้ท้องมากจนทานอาหารไม่ได้เลย สอง มีเลือดออกผิดปกติทางช่องคลอด ไม่ว่าจะมีอาการปวดท้องร่วมด้วยหรือไม่ สาเหตุที่พบได้บ่อยของการมีเลือดออกในระยะนี้คือ ภาวะแท้งคุกคาม ครรภ์ไข่ลม สาม ปวดมากบริเวณท้องน้อย ในระยะตั้งครรภ์อ่อนๆ อาจเกิดจากภาวะแท้งคุกคาม หรือจากการฝังตัวของตัวอ่อนผิดที่ การตั้งครรภ์นอกมดลูก สี่ ทางเดินปัสสาวะอักเสบ โดยมีอาการปัสสาวะขัดเจ็บ ปัสสาวะบ่อยเหมือนไม่สุด ปัสสาวะเป็นเลือด ถ้ามีอาการต่างๆเหล่านี้ควรรีบไปพบแพทย์ เพื่อให้ได้รับการตรวจวินิจฉัยอย่างรวดเร็ว และไม่ให้เกิดอันตรายต่อมารดาและทารกในครรภ์คำแนะนำสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ไตรมาสที่สอง อายุครรภ์ สี่ถึงหก เดือน สำหรับการเปลี่ยนแปลง หนึ่ง น้ำหนักตัวจะเพิ่มขึ้น ควรเพิ่มขึ้นประมาณเดือนละ หนึ่งถึงสอง กิโลกรัม สอง มดลูกโตขึ้น และจะเริ่มรู้สึกว่าลูกดิ้นในสัปดาห์ที่ สิบหกถึงยี่สิบสอง สาม ผิวคล้ำตามใบหน้า คอ ลำตัว รักแร้ มีเส้นดำขึ้นเป็นทางยาวกลางท้อง ตั้งแต่สะดือลงไปจนถึงหัวหน่าว เกิดจากระดับฮอร์โมนที่เพิ่มขึ้น รวมถึงอาจมีหน้าท้องแตกลาย อันเกิดจากมดลูกที่โตขึ้นอย่างรวดเร็ว ทำให้หน้าท้องต้องยืดขยายมากขึ้น สี่ ตกขาวหรือมูกในช่องคลอดมากกว่าปกติ จากการเพิ่มระดับฮอร์โมนและเลือดที่มาหล่อเลี้ยงอวัยวะช่องคลอดมากขึ้นในขณะที่ตั้งครรภ์ ห้า ระบบย่อยอาหารเปลี่ยนแปลง อาจมีอาการท้องอืด ท้องเฟ้อ ท้องผูก หก เป็นตะคริว สำหรับคำแนะนำ หนึ่ง เรื่องอาหาร ในระยะนี้อาการแพ้ท้องมักจะหายไป เริ่มรับประทานอาหารได้ตามปกติ และควรรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ อาจมีอาหารทุกประเภทในหนึ่งมื้อ หรือประเภทใดประเภทหนึ่งสลับกับมื้ออื่น แต่เมื่อรวม หกถึงหก มื้อในแต่ละวัน ต้องรับประทานอาหารได้ครบทุกประเภทของอาหาร อาหารประเภทแป้ง น้ำตาล และไขมัน ไม่ควรได้รับมากจนเกินไป เพราะในช่วงตั้งครรภ์ร่างกายไม่ต้องการอาหารประเภทแป้งและน้ำตาลเพิ่มขึ้น แต่จะต้องการอาหารเฉพาะประเภทโปรตีนเพิ่มขึ้นแทน ควรเน้นรับประทานผัก ผลไม้ อาหารที่มีกากใยสูง และดื่มน้ำวันละ หกถึงแปด แก้ว เพื่อป้องกันอาการท้องผูก ธาตุเหล็กมีในไข่แดง ตับ ผักใบเขียว ช่วยในการสร้างเม็ดเลือดแดง ให้มีมากพอที่จะลำเลียงออกซิเจนจากแม่ไปสู่ลูก และแคลเซียม ซึ่งช่วยในการสร้างกระดูกและฟันของลูก ซึ่งมีในนมเป็นส่วนใหญ่ สอง การออกกำลังกาย การออกกำลังกายเป็นประโยชน์ต่อแม่ตั้งครรภ์ เพราะจะทำให้ร่างกายแข็งแรง ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดี ท้องไม่ผูก นอนหลับสบาย แต่ก็ควรออกกำลังกายที่ไม่หักโหม หรือใช้ความอดทนมากจนเกินไป เช่น เดินวันละ สิบถึงยี่สิบ นาที ว่ายน้ำ แนะนำให้ออกกำลังกายในรายที่เคยออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ตั้งแต่ก่อนที่ตั้งครรภ์ สาม เรื่องท่านอน ท่านอนจะช่วยบรรเทาอาการปวดหลังที่เกิดขึ้นในขณะที่ตั้งครรภ์ได้ ท่านอนควรนอนตะแคงซ้าย ขวาหรือหงายสลับกัน เพื่อลดจุดกดทับของร่างกาย โดยอาจมีหมอนรองรับขาให้สูงขึ้น เพื่อลดอาการบวมของขาที่เกิดจากกิจกรรมในระหว่างวัน สี่ การตรวจเต้านม การตรวจเต้านมเป็นการเตรียมความพร้อมในการให้นมบุตรในระยะหลังคลอด ลักษณะของหัวนมที่แบนหรือบุ๋มลงไป ลานนมแข็ง ตึง ไม่นุ่ม จะทำให้เด็กดูดไม่ได้ การตรวจเต้านมด้วยตนเอง โดยการใช้นิ้วหัวแม่มือ และนิ้วชี้ ทาบไปบนผิวหนังตรงรอยต่อระหว่างฐานของหัวนมกับหัวนม แล้วบีบเข้าหากัน ถ้าหัวนมสั้นหรือบุ๋มไปจนเด็กดูดไม่ได้ หัวนมจะยุบลงไประหว่างนิ้วมือทั้งสองข้าง ห้า การแต่งกาย การแต่งกายควรเลือกเสื้อผ้าที่หลวมใส่สบาย อากาศถ่ายเทได้สะดวก ไม่รัดรูป เพราะเสื้อผ้าที่รัดรูปอาจทำให้การไหลเวียนเลือดเป็นไปได้ไม่ดี อาจทำให้เป็นลมได้ง่าย และควรปรับขนาดของเสื้อชั้นใน ให้พอดีกับขนาดของเต้านมที่ขยายใหญ่ขึ้น ควรสวมรองเท้าส้นเตี้ย เพราะสวมรองเท้าส้นสูงทำให้การทรงตัวได้ไม่ดี กล้ามเนื้อบริเวณเอวและหลังเกร็ง ปวดหลังและปวดเอวได้ง่าย เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุได้ง่าย อาการสำคัญที่ควรมาพบแพทย์ หนึ่ง เลือดออกทางช่องคลอด สาเหตุการมีเลือดออกในระยะนี้อาจเกิดจากภาวะรกเกาะต่ำ สอง ปวดท้องเป็นพักๆ อาจเกิดจากภาวะคลอดก่อนกำหนดได้ ติดเชื้อทางเดินปัสสาวะจากอาการปัสสาวะบ่อยหรือแสบขัด สาม อาการตกขาวผิดปกติ เช่น สีเปลี่ยนไป คัน หรือมีกลิ่น คำแนะนำสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ในไตรมาสที่สาม อายุครรภ์ เจ็ดถึงเก้า เดือน สำหรับการเปลี่ยนแปลง หนึ่ง น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้น ควรเพิ่มขึ้นเดือนละ สอง กิโลกรัม สอง ปัสสาวะบ่อยขึ้น โดยเฉพาะช่วงใกล้คลอด เกิดจากการที่ศีรษะของทารกเคลื่อนต่ำลง สาม เหนื่อยง่าย นอนหลับไม่สบาย อึดอัด จากภาวะที่มดลูกโตขึ้น สี่ ปวดหลังจากสาเหตุน้ำหนักของมดลูกและตัวเด็กที่มากขึ้นเรื่อยๆ ทำให้คุณแม่ต้องแอ่นหลังหรือเกร็งกล้ามเนื้อหลังมากกว่าปกติ ทำให้เพิ่มภาระแก่กล้ามเนื้อส่วนต่างๆ ห้า ตะคริว เกิดจากกล้ามเนื้อต้นขาต้องรับน้ำหนักเพิ่มขึ้นมากกว่าปกติ หรือจากการได้รับปริมาณแคลเซียมที่ไม่เพียงพอ สำหรับคำแนะนำ หนึ่ง เรื่องอาหาร ควรเพิ่มอาหารประเภทโปรตีน เช่นเดียวกับไตรมาสที่สอง เช่น เนื้อสัตว์หรือเนื้อปลา ผักใบเขียวชนิดต่างๆ และอาหารที่มีแคลเซียม เช่น ปลาตัวเล็กตัวน้อย นมพองมันเนย สอง การฝากครรภ์ การนัดตรวจครรภ์จะบ่อยขึ้นในไตรมาสนี้ จะมีการตรวจปัสสาวะเพื่อดูระดับน้ำตาล และโปรตีนในปัสสาวะ เช็คความดันโลหิต ติดตามอาการบวม เพื่อตรวจหาว่ามีภาวะครรภ์เป็นพิษหรือไม่ สาม การดูแลเต้านม ในระยะ สองถึงสาม เดือนก่อนคลอด ร่างกายจะขับสารจำพวกไขมันมาคุมบริเวณหัวนม และลานนม ดังนั้นในการอาบน้ำชำระร่างกาย ไม่ควรฟอกสบู่บริเวณหัวนมมากนัก เพราะจะชะล้างไขมันบริเวณนั้นออกไปหมด ทำให้หัวนมแห้งและแตกได้ง่าย สำหรับภาวะฉุกเฉินและการสำคัญที่ต้องรีบมาโรงพยาบาล หนึ่ง อาการท้องแข็งหรือเจ็บครรภ์ทุกๆ ห้าถึงสิบ นาที สอง มีมูกเลือดหรือเลือดสดๆออกจากช่องคลอด สาม มีน้ำเดินหรือน้ำใสๆคล้ายน้ำปัสสาวะราด สี่ ลูกดิ้นน้อยลง ห้า ปวดศีรษะ ตาพร่ามัว จุกแน่นลิ้นปี่ บวม ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับวิดีโอการปฏิบัติตัวขณะตั้งครรภ์สำหรับคุณแม่หรือหญิงตั้งครรภ์นะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดหรือข้อติชมนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ กระผมจะนำข้อคอมเมนต์นี้ครับไป ปรับใช้ในครั้งต่อไปนะครับ ซึ่งครั้งนี้นะครับกระผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ที่ท่านผู้ชมและผู้ฟังนะครับ รับชมจนจบคลิปนะครับ กระผมนะครับก็ไม่รู้จะ ขอบคุณยังไงดีครับ แล้วก็
วันนี้นะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ